สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่8แล้วนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเรียนวันนี้เราลองมาทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับว่าเราได้เรียนอะไรกันบ้างเผื่อเพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้เรียนหรือเรียนไม่ทันหรือไม่เข้าใจจะได้ทบทวนไปในตัวนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนเกี่ยวกับแรงและผลของแรงที่กระทําต่อวัตถุนะครับแรงนะครับหมายถึงสิ่งที่กระทําต่อวัตถุนะครับแล้วทําให้วัตถุนะครับเปลี่ยนแปลงสภาพไปเช่นนะครับทําให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นช้าลงหรือหยุดการเคลื่อนที่นะครับหรือเปลี่ยนแปลงทิศทางนะครับซึ่งแรงเนี่ยมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ แรงเนี่ยยังแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับอันที่1ก็คือแรงดึงครับแรงดึงนะครับแรงดึงนี้นะครับคือการออกแรงกระทําต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแล้วส่งผลให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเราเนี่ยครับจะเรียกว่าแรงดึงเช่นการออกแรงดึงเชือกจูงสุนัขกับการดึงประตูครับเข้ามาปิดอย่างเงี้ยครับปิดประตูอย่างเงี้ยครับ ส่วนแรงผักหรือการผักนะครับเป็นการออกแรงกระทําต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วทําให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเราครับแรงดึงมันเข้ามาหาเราแรงผักนั้นมันออกจากตัวเราใช่ไหมครับตัวอย่างแรงผักก็อย่างเช่นการออกแรงผักรถเข็นของครับเห็นไหมครับหรือเราเปิดประตูไปนั่นแหละครับ นอกจากแรงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2องจำพวกแล้วครับแรงที่เรากระทําต่อสิ่งต่างๆนั้นยังมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยนะซึ่งการออกแรงกระทํำต่อว,วัตถุนั้นจะมีผลทําให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันที่1นะครับเมื่อเราออกแรงกระทํากับวัตถุที่หยุดนิ่งนะครับวัตถุนั้นจะเกิดการเคลื่อนที่ครับอันที่2ครับถ้าเราออกแรง กระทำกับวัตถุที่กําลังเคลื่อนที่นะครับอที่กําลังเคลื่อนที่อยู่จะส่งผลให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนทิศทางครับอันที่3ครับ <ME> <M. S 2> เมื่อเราออกแรงทําให้วัตถุที่กําลังเคลื่อนที่อยู่นะครับเมื่อเราออกแรงเพิ่มเข้าไปนะครับมันจะทําให้วัตถุนั้นมีความเร็วเพิ่มขึ้นครับสามนะครับอันที่สครับ ถ้าเราออกแรงนะครับแรงนั้นจะทําให้วัตถุที่กําลังเคลื่อนที่อยู่นั้นเคลื่อนที่ช้าลงครับหรือหยุดนิ่งนั่นเองครับใช่ไหมครับแรงจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอยู่4อย่างใช่ไหมครับอันที่หนึ่งจากที่หยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ครับ2นะครับที่กําลังเคลื่อนที่อยู่เกิดที่กําลังเคลื่อนที่อยู่นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางอ่าอันที่3นะครับวัตถุที่กําลังเคลื่อนที่นั้นมีความเร็วเคลื่อนที่ เพิ่มขึ้นนะครับและอันสุดท้ายนะครับทําให้วัตถุที่กําลังเคลื่อนที่นั้นเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งนะครับเอาละครับคราวนี้ก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้สาหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะครับแรงสัมผัสคืออะไรแรงไม่สัมผัสคืออะไรทัาเรียนจะได้เรียนรู้จากบทเรียนต่อไปนี้ครับ ถ้าพูดถึงแรงสั Emperor, มผัสนะครับเวลาเราออกแรงกระทําก er ับวัตถุใดวัตถุหนึ่งนั้นนะครับถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของเราหรือสิ่งต่างๆนั้นมันสัมผัสกันเราจะเรียกว่าแรงสัมผัสนะครับยกตัวอย่างเช่นการดึงเชือกจูงม้าใช่ไหมครับเวลาเราดึงเชือกจูงม้าเนี่ยครับเมื่อเราจะสัมผัสกับเชือกที่จูงม้าใช่ไหมครับลักษณะการถูกกานอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรียกว่าแรงสัมผัสนั่นเองครับ ตัวอย่างต่อไปครับยิงธนูครับตอนที่เรายิงธนูเนี่ยเวลาเราง้างคันธนูขึ้นมาใช่ไหมครับมือเราจะจับกับเชือกใช่ไหมครับจะสัมผัสกับเชือกใช่ไหมครับซึ่งการออกแรงง้างคันธนูแบบนี้ครับเราจะเรียกว่าแรงสัมผัสนั่นเองครับตัวอย่างต่อไปครับรถเข็นของครับเวลาเราเข็นรถเข็นใช่ไหมครับมือเราก็จะสัมผัสกับรถเข็นใช่ไหมครับเวลาเราออกแรงเข็นใช่ไหมครับ ก็จะมีส่วนที่มันสัมผัสกับรถเข็นนะครับเพราะฉะนั้นการเข็นของเข็นรถเข็นของนี่จึงเป็นแรงสัมผัสนั่นเองครับตัวอย่างต่อไปครับการเตะฟุตบอลครับเวลาเราเตะฟุตบอลเนี่ยเท้าเราจะสัมผัสกับลูกฟุตบอลใช่ไหมครับเวลาเราออกแรงไปเนี่ยนะครับเมื่อเท้าเราสัมผัสกับลูกบอลนะครับจึงจัดได้ว่าการเตะฟุตบอลนี้เป็นแรงสัมผัสนั่นเองครับแล้วแรงแรงไม่สัมผัสนะครับคืออะไร แรงไม่สัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่งกระทากับอีกวัตถุหนึ่งโดยวัตถุทั้งสองนี้ไม่มีการสัมผัสกันอ่าก็หลายคนก็คงพอเข้าใจพอที่จะเดาออกแล้วนะครับว่าแรงสัมผัสกับไม่สัมผัสต่างกันยังไงถ้าแรงสัมผัสก็คือการออกแรงนั้นสัมผัสกับวัตถุโดยตรงใช่ไหมครับแต่ถ้าออกแรงแล้วมันไม่สัมผัสกันเราเรียกว่าแรงไม่สัมผัสกันนะครับตัวอย่างแรงไม่สัมผัสก็อย่างเช่น นะครับใบไม้ร่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้นนะครับโดยการร่วงหล่นของใบไม้นี่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับที่ดึงดูดวัตถุบนโลกเนี่ยให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกนอกจากนะครับแรงดึงดูดของโลกแล้วยังมีแรงอีกจําพวกหนึ่งก็คือแรงแม่เหล็กเนี่ยครับถ้าเด็กๆเ,เคยเล่นแม่เหล็กนะครับรวางแม่เหล็กให้ห่างจากาวัตถุที่เป็นเหล็กหรือเป็นอะไรก็ช่างที่ แม่เล็กสามารถดึงดูดได้เนี่ยครับถ้าระวังให้มันห่างกันพอประมาณใช่ไหมครับมันจะเหมือนมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งดึงทั้งสองอันนี้ให้เข้าหากันใช่ไหมครับซึ่งแรงลักษณะแบบนี้ครับเร,เ,รเราเรียกมันว่าแรงไม่สัมผัสนั่นเองสําหรับเก็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับคือแรงของโลกที่ดึงดูดวัตถุต่างๆบนโลก และวัตถุในอวากาศที่อยู่ใกล้โลกนะครับเช่นดาวเทียมดวงจันทร์บุกกาบาตให้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกเนี่ยครับเป็นแรงไม่สัมผัสนะครับคราวนี้นะครับก็ถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับคุณครูก็จะให้เด็กๆทําแบบฝึกหัดที่ก้าลงใส่ในสมุดนะครับโดยเด็กๆสามารถนะครับดูโจทย์ในหน้า9 1ได้นะครับ ในโจทย์นี้นะครับมันจะมีหลายข้อแต่ให้เด็กๆทําเฉพาะข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับในข้อที่2ใหญ่ก็จะมีทั้งหมด3ตัวเลือกใช่ไหมครับสามช้อยไม่ใช่สามคำถามครับก็ให้เด็กๆรอบโจทย์นะครับแล้วก็ตอบคำถามมาให้ถูกต้องข้อที่1กับข้อที่2องผไม่ห่วงครับแต่ข้อที่สามเนี่ยครับค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับข้อที่3ามค่อย้ทำอะไรนะครับมาอ่านโจทย์พร้อมกันนะครับยกตัวอย่างแรงสัมผัส และแรงไม่สัมผัสนะครับที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุมาอย่างละ1ตัวอย่างใช่ไหมครับแสดงว่าเด็กๆจะต้องยกตัวอย่างแรงสัมผัสมา1ตัวอย่างแล้วก็แรงไม่สัมผัสมาอีก1ตัวอย่างรวมเป็น2ตัวอย่างข้อนี้ต้องมี2คําตอบนะครับพร้อมบอกว่าวัตถุนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรเด็กๆก,ก็ต้องตอบว่าแรงสัมผัส นะครับได้แก่อะไรบ้างคือแรงอะไรนะครับคือแรงอะไรแรงนั้นส่งผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับต้องอธิบายไม่ต้องเอายาวนะครับเอาพอเข้าใจนะครับคุณครูจะได้ตัวง่ายๆนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับคุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนพวกเราเว้ยงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ